วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ TonScanNer นะครับ วันนี้เราจะพามาสแกน HONDA CITY สองพันสิบสี่ นะครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์กับอารูปถนนลื่นนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปลองสแกนดูเลยนะครับ เมื่อสตาร์ทไปสักพักนะครับ ก็จะเห็นมีไฟรูปพวงมาลัยขึ้นอีกหนึ่งตัวนะครับ น่าจะเป็นผลพวงโค้ด ดี ที ซี ที่พ่วงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เข้าโปรแกรมเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะดับเครื่องยนต์นะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ เพื่อสแกนนะครับ ดับเครื่องยนต์นะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ เปิดสวิตช์ on นะครับ ปิดปิดระบบ เอ ซี ปรับอากาศนะครับ หาเสียบหัว วี ซี ไอ นะครับ เป็นระบบบลูทูธนะครับ ขึ้นหน้านี้แล้วนะครับ ก็เลือกที่ สิบหก พินนะครับ ปลั๊ก โอ บี ดี เป็น สิบหก พิน เลือกที่ General นะครับ เห็นไหมครับ City สองพันสิบสี่ นะครับ อ่ารหัสโมดูลนะครับ แล้วก็เลขวินตัวเลขตัวถังนะครับ กดตกลงนะครับ อันนี้จะเป็นการสแกนผังต้นไม้นะครับ ก็คือสแกนทั้งหมด เดี๋ยวเราจะลองสแกนทั้งหมดเลยนะครับ ว่าตัวไหนจะติดรหัสโค้ดเป็นสีแดงบ้างนะครับ กำลังทำการสแกนนะครับ เห็นไหมครับ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ระบบอ่าเครื่องยนต์มี สาม โค้ดนะ เอ บี เอส สี่ โค้ด อี พี เอส ก็คือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ สอง โค้ดนะครับ อ่า body นะครับ มิเตอร์นะครับ หนึ่ง โค้ดนะครับ ทำการสแกนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกโมดูลแล้วนะครับ อ่า ในส่วนที่สถานะเป็นสีขาวหรือสีเทาก็คือไม่มีอ่าโมดูลนั้นๆนะครับ เราจะสังเกตที่สี แดงหรือสีเขียวนะครับ สีแดงก็คือติดรหัสโค้ดนะครับ ตัวนี้ พี จี เอ็ม ก็คือ อ่าระบบเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรหัสโค้ดนะครับ เห็นไหมครับ ที พี Sensor นะครับ อ่า จะเกี่ยวกับลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ เพราะคันนี้ อ่า ได้ถอดลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ก็ ถอดเพื่ออ่าล้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ไปลบกันเลยนะครับ เข้าไปดูที่โมดูลเครื่องยนต์ก่อนนะครับแรก เขาบอกอ่าเป็น ไอ ดี กล่องนะครับ เข้ามาหน้านี้ก็ transition ได้เลยนะครับ อ่านรหัสผิดพลาดนะครับ สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับ ทุกโมดูลทุกฟังก์ชันนะครับ เห็นไหมครับ Sensor ที พี แรงดันไฟฟ้าสูงนะครับ เกี่ยวกับลิ้นปีกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Air โฟร์ นะครับ อ่ะทีนี้เราสามารถล้างในโมดูลได้เลย แต่มันจะล้างแค่โมดูลเดียวนะครับ เราจะล้างทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ คอยดูนะครับ เราจะล้าง ดี ที ซี นะครับ กดเคลียร์ ดี ที ซี นะครับ อ่ะใช่นะครับ เห็นไหมครับ เคลียร์แล้วนะครับ เคลียร์แล้วนะครับ ทำการเคลียร์ ดี ที ซี ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ ก็คือปกตินะครับ ทีนี้เราลองไปสตาร์ทเครื่องยนต์ดูเลยนะครับ อย่าเบรกนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ ไม่มีไฟอ่าแสดง ดี ที ซี ผิดปกติแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ค่อนข้างเข้าได้ลึกนะครับ